สวย สามสามสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดหก
เรียบร้อยควายเหี้ย
เจ็ดหกนะ
เออแต่มันก็ต้องน้องเพื่อนกูทอนเพื่อนกูทอนเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยมึงดูดิไอ้เหี้ยตัวไม่เด้งเลยอ่ะตัวไม่ไหลเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวย ห้าสี่ห้าหกสี่แปดสี่สี่ สี่เจ็ด สามหก
สวย
ยี่แปดยี่สิบ
ไอ้นายดิฟไอ้เฮียมึงกากจังวะไอ้สัตว์ไอ้เฮียกระจอกไอ้เฮียตังฟรีจัดเลยไอ้เฮีย
เว้ย มึงไม่ออกตีไอ้เหี้ยนายนี่โคตรกระจอกไอ้ควาย
คุยโคตรควายไอ้ยัดต่อยอย่างควายไอ้ขยะ
ควายต่อยอย่างควายไอ้สัตว์ไอ้
กากไอ้เหี้ย
ไอ้ขยะควาย
เฮียขยะ
กากควาย
ขยะ
จัดไอ้เฮียจีหนึ่ง
กระจอก
กระจอกควาย
สองสี่พ่อมึงอ่ะ
พ่อมึงไอ้ขยะ
Kurtz พ่อ จี หนึ่งสองสี่ยี่ลาว
เออเด็กเหี้ยไอ้ขยะ
เว้ย Kurtz อะพ่อมึง
อ่อไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดก ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าไปคิดจะโชว์ bling แต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงเขาไม่แจก motherfucker น่ารำคาญในพวกเหี้ยเนี่ยใต้ดินกูท้าชิงไว้ไม่ใช่เบี้ยเบี้ยไอ้แม่เย็ดนั่นก็ชื่อนี่นั่นก็เยี่ยเยี่ยอยากกดหน้ามึงลงพื้นให้เรียบแบบเรียเรียแล้วก็เตะแบบเตี้ยเตี้ยกูบอกว่ากูเป็นฮิปฮอปก็คือฮิปฮอปตีนยังอยู่บนพื้นต่อให้เพิ่งตื่นไม่มีflip
ไปเลยสวย ห้าหกห้าสี่ห้าสอง แปดสี่
flop ไม่ต้องอายขนาดที่รำกูแม่ง
เจ็ดหกเจ็ดสอง
drip drop ฉันอยู่กับยาที่โดนเป็นวังวนอยู่ในซิปล็อกพีนายดีชื่อกูเอี่ยวอยู่ในสักแรปกันเป็นสิบปีไม่เห็นมีชื่อกูอยู่ในบัตรโวกเวกเจ้าเจอไม่ต่างกับเซลล์ที่อยู่ในคลับปล่อยให้พวกแม่งโง่กันอยู่ในปลัก
เจ็ดแปด ห้าสี่ห้าสิบ ห้าสองสี่แปดสี่สี่สี่สิบ สามหก สี่หกสี่สี่
ไม่มีใครเขาไม่รู้จัก
สี่สิบสี่หก
slang talker เดินทางไกลไปกับไม้แซน walker hand off เหนือกว่า anyone can offer เชิญปรบมือให้เกลียวกันเถอะ
สองสองสาม มาเดียว มาเดียว
real Bangkok กับ fuck that วงการนี้ไม่มีใครเหี้ยยิ่งกว่ากู
เท่าไหร่ สกอร์เท่าไหร่แล้ว
สันดานเตี้ยซะยิ่งกว่าเหี้ยยิ่งกว่าซูต่อหน้าเดินเข้ามายกมือไหว้ยิ่งกว่าครูลับหลังแล้วแม่งก็แผ่แม่เบี้ยก็ยิ่งกว่างู
ไปเลย เรียบร้อย ห้าหก
I don't fuck with the fool yo son motherfucker everything you did I'm done motherfucker that's only one P you are none motherfucker don't fuck with that you better run run motherfucker ลองกลับไปหาดูหาซื้อสักกระจก
แปดสี่ แปดสิบ เจ็ดหก เจ็ดสอง สี่ หกสิบ ทำเยอะ ห้าแปด สี่สี่สี่สิบ
ในวงการก็มีที่ทั้งยื้อทั้งสยบอารมณ์ดีดีเด็กๆก็ตื้อให้สบสรุปอยากให้เป็นกูสื่อหรือใจหรือทั้งระบบ
สามหก สอง ยี่สิบสิบหก
คนไหนที่ดีก็ถัวถัวไว้เฮียแต่บางคนน่าเอาตีเสมอหัวไว้เฮีย
สามารถ สอง สาม สวย
เอฟ ซี ชะนีเจอผัว
จริงนะเว้ยโคตร
เปิด
มั้งไอ้เฮียกูจะคิดว่ามึงเป็นหลิวเตอหัวมั้งไอ้เฮียไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลง
กากอะ
สวย
มึงมันหมาไม่แดก
สวย
ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก
แปดสิบ
ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่
เจ็ดหก
no brand หมาไม่แดก
สวย สวยสมัด
ดูยังไงก็หมาไม่แดก ถ้าไปคิดจะโชว์ bling แต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงเขาไม่แจก
เปิดตัวเลย สวย ทำเยอะสามสองยี่แปด
อาศัยว่ามีเพื่อนเยอะเอาไว้ตีกลบอย่าให้ไปถึงขั้นต้องวิ่งหนีต้องตีตบกูเลยก็จะเบื่อไอ้พวกที่อยากจะมีบทเปิดแรปอีนาดูทุกซีซั่นเนี่ยแม่งมีหมดมองไป
จมเลย สี่มัดสองมัดสามมัด มาเดียว